ครับผมจิตร์กาวีครับน้ำต้นฮะเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับจากอีสาน
ครับแล้ววันนี้มาทำอะไรครับน้ำต้น
ก็วันนี้แวะมามอบหนังสือ2เล่มนะครับจริงๆเป็นสูจิบัตรเล่มหนึ่งก็คือสูจิบัตรร้องบรรเลงเพลงของจิตรเป็นสูจิบัตรที่ใช้ประกอบการแสดงของสาขาวิชาดนตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับก็ข้างในก็จะมีบทความเกี่ยวกับ จิตร์ภูมิศักดิ์กับการดนตรีอะไรเงี้ยครับผมที่เราเขียนมาเป็นวาระพิเศษเพราะว่าปีนี้เป็นวาระพิเศษ 90 ปีชาตกาลจิตร์ภูมิศักดิ์นะฮะเราก็เลยเห็นว่าเราอยู่ในสาขาวิชาดนตรีเนาะและจิตรก็มีงานเกี่ยวกับ สาขาวิชาดนตรีค่อนข้างมากแล้วก็มี Impact ต่อสังคมค่อนข้างสูงด้วยยิ่งในปัจจุบันที่เราเห็นปรากฏการณ์ทางการเมืองต่างๆที่น่าสนใจครับเราก็ยังเห็นได้ว่างานของจิตรก็ยังถูกเอา มาหยิบนำใช้อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับบทความแคนพยานแห่งความสามารถของบรรพชนที่เล่าถึงว่าแคนเป็นเครื่องดนตรีที่มันนำยุคนำสมัยแล้วก็มีความเป็น modern มาก เพราะว่ายุคสมัยนั้นเป็นยุคที่ วัฒนธรรมตะวันตกมันรุนแรงมากที่แพร่เข้ากระจายเข้ามาในมวลชนนะครับแล้วก็เขาพยายามชี้เห็นว่าแคนนี่ก็เป็นเครื่องดนตรีที่แบบ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นงานส่วนหนึ่งของจิตร์ภูมิศักดิ์ที่เราเอามาใส่ในสูจิบัตรเล่มนี้
ครับส่วนอีกเล่มหนึ่งเป็นอะไรครับเล่มนี้สำคัญ
อีกเล่มหนึ่งเป็นหนังสือที่เพิ่งออกมาครับคือตื่นแตร นะครับผมตื่นแตรนี้เป็นจริงๆเป็นความตั้งใจนานแล้วที่อยากจะรวมข้อเขียนตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็เขียนขึ้นมาใหม่ด้วยที่แบบว่าเรามีเก็บข้อมูลอะไรมาได้ครับเก็บเป็นไว้ใช้ค้นคว้าส่วนตัวก่อนแต่ว่าพอมี เพื่อนๆกับญาติๆกัลยาณมิตรต่างๆที่แบบว่า ไหนๆก็รวมเล่มแล้วก็อยากให้ออกเผยแพร่ ให้เป็นวงกว้าง อาจจะเหมือนกันหลายๆคนก็คือเราเป็นนักดนตรีแตรมาก่อนเราเป็นนักเรียนในวงดุริยางค์ตั้งแต่ประถมศึกษาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราถูกจับเล่นแตรคือถ้าเป็นนักเรียนโยธวาทิตเราจะรู้กันว่าเวลาเราเล่นเครื่องดนตรีในวงโยเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เลือกเครื่องเองเท่าไหร่นะครับจะถูกครูเลือกให้บ้างรุ่นพี่เลือกให้บ้างผมนี่ถูกรุ่นพี่เลือกให้นะครับก็เล่นแตรยูโฟเนียมอะไรเงี้ยครับก็เลย มันพอเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเราก็เลยแบบต่อมาจนถึงระดับอุดมศึกษาเตรียมอุดมศึกษาเตรียมแล้วก็อุดมศึกษาเป็นข้อเขียนที่ ทั้งเคยเผยแพร่แล้วนะครับผมแล้วก็เอามาชำระใหม่แล้วก็มีบทความที่เขียนขึ้นมาใหม่นะครับอย่างเช่นผม ยกตัวอย่างหลายหลายชิ้นมีบทความเกี่ยวกับครูแตรที่เป็นชาว ฝรั่งเศสชาวเบลเยียมนะครับก็คือ นายอาบานก็เป็นครูแตรที่ทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวผมหารูปกัน ครูแตรนายอาบานคนนี้ก็เป็นคนที่ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับแตรคนสำคัญคนหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ในระบบการศึกษาจนถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยครับผมก็เขียนถึงที่มาที่ไปอะไรต่างๆนอกจากนั้นเราก็ยังเห็นว่าเรื่องของแตรมันไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องของ ระบบขนบทหารอย่างเดียวมันมีเรื่องของชาวบ้านเรื่องของนักเรียนนักศึกษาเรื่องของมวลชนทั่วไปที่เห็นว่ามันเป็นเสียงสาธารณะครับที่จะหยิบจับมาได้แล้วก็มันไม่มีลิขสิทธิ์เสียงพวกนี้มัน ปรับปรุงปรนกับคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะครับบางทีแตรอาจจะมาจากที่หนึ่งแต่ว่าพอมาอยู่กับอีกที่หนึ่งเนี่ยมันผนวกรวมกับวัฒนธรรมของที่ที่นั้นมันกลายเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วคนในพื้นที่นั้นก็ยอมรับมันโดยดุษฎีเราจะเห็นตัวอย่างชัดอย่างแตรวงชาวบ้านนี่ชัดเจนมากเพราะว่า มันรวมกับดนตรีไทยใช่ไหมครับแล้วก็ มันก็กลายเป็น
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมที่ใช่ที่เป็นที่ยอมรับและถูกยกเป็นดนตรีไทยเป็นดนตรีไทยประเภทหนึ่งเลยด้วยวัฒนธรรมดนตรีอีสานที่เข้มแข็งนะทำให้เราจะเห็นวงหมอลำวงรถแห่อะไรพวกนี้จะมากกว่าแต่แตรวงนี้ใช่ว่าจะไม่มีเพราะในอดีตเรามีหลักฐานที่ว่ามีการก่อตั้งแตรวงลูกเสือก่อตั้งแตรวงอะไรพวกนี้ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันจะไปอยู่ในเรื่องของวงโยธวาทิตโรงเรียนมากกว่านะฮะแต่ว่าในสาขาวิชาดนตรีของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเนี่ยเราก็พยายาม
อ่า
อนุรักษ์สิ่งที่เป็นแตรเรียกว่าแตรวงที่แบบผสมกับวัฒนธรรมดนตรีไทยด้วยนะครับเราตั้งชื่อว่าแตรวงบ้านหมากแข้ง
อืม
นะครับแล้วก็เอาไป เล่นบทเพลงไทยเดิม
ใน วาระต่างๆนะครับ
ต่างใช่ครับอย่างตอนล่าสุดคอนเสิร์ตจิตร์ภูมิศักดิ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้นำแตรวงบ้านหมากแข้งเนี่ยไปเล่นเพลงลาวแพนเพราะว่าจิตร์ภูมิศักดิ์เคยพูดถึงเพลงลาวแพนว่าเป็นบทเพลงที่สะท้อนถึงการต่อสู้ของมวลชนนะฮะแล้วก็นำไปมีส่วนร่วมก็เล่นแตรวง
อืมอืมอืม ครับ ครับ
กับ จะเข้ด้วยประชันกับจะเข้ครับก็สนุกสนานดีเรื่องของนายพอเจซิลิ
อื มครับ
นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเป็นครูแตรคนสำคัญ ได้รับแรงบันดาลใจจากคุณหน่องด้วยส่วนหนึ่งตั้งแต่งานแตรสยามเมื่อหลายปีก่อนนะครับก็ได้สืบค้นและโชคดีที่ว่าเราอยู่ในโลกยุคที่สืบค้นข้อมูลอะไรง่ายหนังสือเล่มนี้เขียนช่วงที่โควิดเริ่มระบาดใหม่ๆครับ แล้วก็ทำให้เรามีเวลาว่างกับตัวเองกับต้นฉบับมากขึ้นทำให้ ด้วยความที่มันเป็นโลกยุคใหม่เนาะเราสามารถสืบค้นข้อมูลหอจดหมายเหตุข้อมูลเอกสารต่างๆที่เข้าถึงยากเนี่ย แม้ว่าจะอยู่ตัวจะอยู่ที่อุดรธานี ครับผมแล้วก็สามารถค้นอะไรได้เยอะอีเมล
จิตคิดว่า
ก็ได้
หนังสือยังมีความสำคัญอย่างไรครับในขณะที่หลายๆอย่างมันขึ้นไปอยู่บนอินเทอร์เน็ตหมดแล้ว
จริงๆผมคิดว่าหนังสือนี่เป็น มันหายไปไม่ได้ อย่างหนึ่งคือเรื่องของการสัมผัสเรื่องของอะไรผมอาจจะเป็นคนโบราณหรือเปล่าไม่รู้ที่แบบชอบหยิบจับสัมผัสหนังสือแต่ผมเชื่อว่าแม้ว่าโลกจะไปไกลแค่ไหนครับหนังสือพวกนี้มันก็ยังคงอยู่แล้วมันเป็น database ที่มัน ไฟดับมันลบไม่หายแล้วมัน ก็ยังอยู่ครับแม้ว่าการเวลาจะทำให้มันเสื่อมโทรมอะไรไปบ้างแต่ว่าเราเชื่อว่า คนมนุษย์เราเน่ะเก่งสามารถทำให้มันคงอยู่ได้แบบมี อยู่ในสภาพดีได้อยู่ตื่นแตรนี่ก็เป็นก้าวแรกในเรื่อง มันเป็นหนังสือเล่มแรกของผมครับแล้วก็ ทำด้วยความตั้งใจจริงแล้วก็อยากให้ลองอ่านดูนะครับในอนาคตคิดว่าคงมีการปรับปรุงแก้ไขด้วยอีกแล้วก็อาจจะมีตื่นแตร2ตื่นแตร3ตามมาอีกนะครับผม
ครับ
หวังว่า จะเป็นหนึ่งในหนังสือที่อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านครับ <laughs> โฆษณาใช่ไหม
แหม หวานทีเดียวทีนี้เราจะติดต่อหาหนังสือเล่มนี้ได้อย่างไรครับ
ครับ ตอนนี้ยังผมจะเปิดเป็น2รอบก็คือรอบแบบรอบสั่งจองก็ประมาณ100กว่าเล่มแล้วก็มี หลังจากรอบสั่งจองผมก็จะ ประกาศให้ สั่งจองเล่มที่เหลือได้ครับผ่าน Facebook ผมเลยครับก็
Facebook ของ
น้ำต้นกาวี NAMTON แล้วก็ GAVEE ครับผม
ได้ครับสำหรับหนังสือเล่มนี้น้ำต้นอยากจะขอบคุณใครไหมครับ
อ๋อหลายท่านจริงๆจริงๆแทบจะกล่าวไม่หมดแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอาจารย์ผู้กรุณาที่เขียนคำนิยมให้ก่อนคือศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์คุณพิษอมตยกุลนะครับผมแล้วก็ศิลปินแห่งชาติอีกท่านหนึ่งก็คือพันโทวิชิตโฮไทยนะครับศิลปินแห่งชาติด้านโยธวาทิตแล้วก็คำ โหมโรงแตรโดยอาจารย์หน่องคุณหน่องนะครับอนันต์นาคคงนะต้องขอบคุณตรงนี้นะครับเพราะถ้าไม่ได้มี การเกริ่นตรงนี้ไม่ได้รับความกรุณาของอาจารย์ทั้ง3ท่านเนี่ยหนังสือตื่นแตรเนี่ยจะผมว่าไม่สมบูรณ์ ถึงตอนนี้ผมก็ยัง พูดได้ไม่เต็มปากว่ามันมีความสมบูรณ์แบบที่สุดครับแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับมันจะ พัฒนาไปได้อีกต่อยอดไปได้อีกครับ
นะครับเป็นเรื่องธรรมดาของการศึกษา
ครับ
นะครับค่อยๆค้นคว้าเพิ่มเติมไปครับ
<laughs> ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณน้องเอ้ยคุณน้อง <laughs> ครูเอ
ส่วนเล่มนี้อะไรครับเนี่ย
อ่ะ การศึกษาบทเพลงวิทยุโรงเรียนนะคะโดยคุณหญิงชินศิลปะบรรเลงค่ะ
นี่ได้รับ วิทยานิพนธ์อีกเล่มหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องของบทเพลงวิทยุโรงเรียนของคุณหญิงชิ้นศิลปบรรเลงนะครับก็อย่างไร
ค่ะ
ใครสนใจเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมได้จากวิทยานิพนธ์ของ
หนูจุฑามาศนาสมชัยนะคะชื่อเรียกชื่อเล่นหนูว่าเตยค่ะ
ครับ ครับหรือใครสนใจไส้กรอกที่อุดรก็ไปอุดหนุนได้ครับ
ค่ะไส้กรอกลุงอ้วนนะคะอร่อยมากค่ะ
ครับ
ลุงอ้วน
ค่ะ